ฟัน แปรงฟันให้สะอาด ทุกวันอย่าให้ขาดแปรงสะอาดวันละสองครั้งแปรงสะอาดวันละสองครั้ง สวัสดีเจ้ากลุ่มฟันสวยเสียงดีนะเจ้า วันนี้ได้มารับหน้าที่อู้เรื่องโครงสร้างของฟัน แล้วก็ อวัยวะปริทันต์นะคะ ซึ่งเพื่อนร่วมงานในกลุ่มนะคะ คนแรกก็คือคุณครูเพียรทองคำพุทธ คุณไลประพงศ์ แล้วก็คุณสวนีจันทนอม แล้วก็คุณสายทองประพงศ์และที่สำคัญที่สุดที่ปรึกษาที่น่ารักน้องน้ำ ณัฐนิตเจ้า ลำดับต่อไปจะมาอู้ถึงหน้าที่หรือความสำคัญของฟันนะคะ ขอเรียนเชิญคุณไล ได้มาอู้ก่อนนะคะ
ความสำคัญของฟันนะเจ้าหนึ่ง ใจ สีกัด คบเคี้ยวอาหาร สองความสวยงาม ยิ้มสวย สามช่วยให้การออกเสียงที่ชัดเจน ลมที่เปล่งออก มา จึงเกิดเสียง สอ ที่ชัดเจนเจ้า
อันนี้และความสำคัญของฟันนะคะ ต่อไปก็จะมาพูดถึงโครงสร้างของ ภายในของฟัน เอ้ยขอโทษเจ้า รู้จักภายนอกของฟันก่อนนะเจ้า ขอเชิญคุณครูเพียรทองเจ้า เดี๋ยวคุณเดิน
สวัสดีค่ะ
ใกล้ๆไหมพี่
ตอนนี้ จะมีโครงสร้างของฟัน โครงสร้างของฟันนี่ก็จะมี เป็น ตัวฟันจะอยู่ข้างบนนะเจ้า ตัวฟันหลังจากตัวฟันแล้วก็จะมา คอฟันนะคะ จะมาคอฟัน คอฟันแล้วก็จะมีรากฟันนะคะ นี่คือเป็นโครงสร้างนะโครงสร้างของฟันเนี่ยจะมีอยู่3ส่วน ส่วนที่1คือ ตัวฟัน ส่วนที่2คือคอฟัน ส่วนที่3คือรากฟันนะคะ อันนี้คุณครู เมย์ก็บอกว่าเอานิ้วชี้เดี๋ยวมันบังนะคะ ตอนนี้ก็ ตัวฟันก็คือตัวนี้นะคะ แล้วก็ คอฟันจะอยู่ช่วงนี้ แล้วก็รากฟัน นะคะ คือจริงๆแล้วถ้าหากว่า เนื้อหาเนี่ยนะจะเป็นชั่วโมงแรกจริงๆแล้ว กลุ่มอื่นเนี่ยเขาจะอธิบาย หน้าที่หรือ เป็นช่วงที่ฟันผุ นะ รากฟันเสียชนิดที่เรา ไม่สามารถจะ อุดได้เนี่ยต้องถอนนะคะอันนี้คือ โครงสร้างของตัวฟันก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
เจ้า คุณครูเพียรทองได้อธิบายโครงสร้างภายนอกไปแล้วเนาะ อันนี้ต้องปิดตรงนี้ก่อนแม่จะได้หันว่าโครงสร้างภายนอกเป็นจะใดเนาะ ซึ่งประกอบด้วยอย่างตะกี้คุณครูอธิบายไปแล้วเนาะ ต่อไปจะเป็นโครงสร้างภายในของฟันนี่นะคะว่าประกอบเป็นอย่างก็ขอเรียนเชิญ คุณแม่สายทองเจ้า
แม่ตรงเนี้ย
แม่เนาะ
ตามหาลืมแว่นตา ไปไหนแล้วอ่ะ
เขาห้องแม่
โครงสร้าง
คุณปีสายทองเจ้า
โครงสร้าง อัน แบ่งเป็นสามชั้นเจ้าก็คือชั้น เกลือบฟันเป็นสีขาวชั้นในเป็นสี เหลือง แล้วก็อีกชั้นหนึ่งก็เป็นสีแดง ก็คือ การที่ว่าอัน ก็คืออันนี้ฟันเนาะที่ตัวขาวนี่เป็นเกลือกนี่ก็คือเนื้อฟันนี่ก็เป็นโพรงประสาท ฟัน แล้วก็ลงมาประสาทฟันนี่ก็คือมันมีเส้นเลือดหรือเส้นประสาท จะทำให้ เวลาฟันอักเสบเส้นประสาทนี่ก็จะแดง แดง แล้วก็หลังจากนั้นก็ ถ้าอักเสบเยอะเกินไปก็จะกลายเป็นสีขาวนะสีดำเจ้า โอ้โห <laughs> เจ้าแค่นี้เจ้า
ฟันนะคะ ได้รับความรู้ไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับปริทันต์ปริทันต์คืออย่างมีองค์ประกอบอย่างเดี๋ยวฟังจากคุณสวนีเจ้า
เจ้าสวัสดีเจ้า ความสำคัญของ อวัยวะ ปริทันต์นะเจ้า คือปริทันต์เนี่ยจะโอบ ล้อมนะเจ้าโอบล้อม รากฟันนะเจ้าตรงเนี้ยเจ้า หุ้มรากฟัน นะ แล้วก็ องค์ประกอบจะมีเหงือก หนึ่งก็คือเหงือกนะเจ้าแล้วก็สองเอ็นยึด ปริทันต์เอ็นยึดแล้วก็กระดูกเบ้าฟัน อยู่รอบเนี่ยเจ้า กระดูกเบ้าฟันเอ็นยึดนะเจ้า ถ้าว่าเอ็นยึดปริทันต์นี่มันอักเสบสมมติว่าอักเสบนี่นะเจ้า ก็จะทำให้ฟันเราโยก จะทำให้ฟันเราโยกได้นะเจ้า ถ้ามันอักเสบแล้วเพราะว่าปริทันต์นี่จะ ยึดกับกระดูกนะเจ้า แค่นี้เจ้า
กลุ่ม ฟันสวยเสียงดีนี่นะเจ้า จะได้ มาเผยแผ่เกี่ยวกับโครงสร้างของฟันและอวัยวะปริทันต์ซึ่งโครงสร้างและหน้าที่ของฟันนั่นก็คือ ขบเคี้ยวอาหารย่าให้เขายิ้มสวยและที่สำคัญก็คือช่วยให้เขาออกเสียงได้ชัดเจนถ้าเขาแบบมีฟันแบบมีเขี้ยวเนี่ยเขาจะอู้อื้ออะอะเนาะเสียงก็บดีตัวแล้วก็ที่สำคัญโครงสร้างของฟันจะมีสองอย่างก็คือโครงสร้างภายนอกและโครงสร้างภายในโครงสร้างภายนอกก็คือตัวฟันรากฟันแล้วก็คอฟันโครงสร้างภายในก็จะคือจ้านเคลือบฟันที่มีสีขาว แล้วก็ จ้านเนื้อฟันมีสีเหลืองแล้วก็เส้นประสาทฟันต่างในก็คือเป็นเส้นเลือดเนี่ยนะเจ้า แล้วก็เวลา มันอักเสบเข้ามาถึงจ้านในเนี่ยมันก็จะยากให้เขาปวดฟันมากเขาก็ต้องไปติดต่อหาทันตแพทย์ แล้วก็ปริทันต์ก็แปลว่าปริแปลว่ารอบๆฟันก็คือรอบๆฟันเขาเนี่ยคือปิดอันนี้ไว้เด้ออันนี้ก็คือปริทันต์ กลุ่มเสียงดี เสียงดี <laughs> ฟันสวยเสียงดีก็ขอจบอภิปรายไว้เพียงแต่นี้เจ้า
กลุ่มนี้เป็นชื่อกลุ่มฟันทนนะเจ้า ในวันนี้เขาก็มากัน4คนนะเจ้า ก็ คนที่หนึ่งแคทริยาสุธนะนะเจ้าคนที่สองคือ ชมพูนุชใจเย็นแนะนำตัวเองเลยนะเจ้า
บุญมาวิญญาจ้ะ
แสงระวีพงษ์ภักดีสกุลเจ้า เจ้าตอนนี้เขาก็จะให้คุณแสงระวีนะเจ้าได้บรรยายในเรื่องของความรุนแรงของฟันผุนะเจ้า
ก่อนอื่นนะเจ้าก็ บอก ก่อนที่ฟันจะผุก่อนเจ้าอาจจะมีสาเหตุหนึ่ง คนมีอายุอย่างเฮานะเจ้าบางทีชอบของหวาน ชอบผลไม้หวานหวาน กินกับข้าวไก่ เอาให้น้อยหวานหวานนี่นะเจ้าหรือว่าอาหารที่มัน รสจัดรสอย่างก็ทำให้ เป็นศัตรูของฟันของเขาเหมือนกันนะเจ้าเนาะอันนี้คือมาจากอาหารสองอันมาจากว่าเขาแปรงฟันอะ บ่สม่ำเสมอบ่ถูกวิธีการแปรงฟันนี่นะเจ้าเนาะบ่ถูกวิธีการแปรงฟันเปิ้นแปรงสองเตื้อ อย่างน้อยเดี๋ยวเจ้าก็จะพออีนะเจ้ามันก็จะเกิดฟันผุ ในเมื่อ เขาเกิดฟันเริ่มผุนะเจ้าเขาจะสังเกตด้วยตัวเองก็ได้นะเจ้าว่า ฟันอะไรอย่างมาอาจจะเปลี่ยนสีเป็นสี ฟันชั้น แรกนะเจ้ามันอาจจะเป็นสีที่ขุ่นๆเหมือนสีนมนะเจ้าเนาะอันนี้ยังบ่รู้สึกว่า เจ็บเตือแต่มันอาจจะเปลี่ยนไปละนะเจ้า มันถ้าเราดูแลตัวเองเราแปรงฟันบ่ถูกวิธีอย่างแถมมันก็จะกลายเป็นชั้น ฟันผุละ ชั้นเนื้อฟันแล้วเจ้า เริ่มจะผุเป็นสีดำนี่นะเจ้านี่นะถ้าเราบ่ดูแลมันก็ จะเจ็บละจะผุขึ้นมาแล้วนะเจ้าถ้าเราดูแลดีอย่างดีมันก็จะ มาถึงขั้นนี้แต่ถ้าสาฟันเจ้า ถ้ารุนแรงนักมาแถมนี้นะเจ้ามันก็จะไป ทำให้เราอะติดเชื้อ นะคะแล้วเขาก็จะ ปวดฟันแล้วก็มาติดเชื้ออาจจะเข้ากระแสเลือดทำให้เราเสียชีวิตได้ทำให้ขึ้นตาทำให้ตาเขาเสียได้นะเจ้า ถ้าต่อไปขั้นตอนต่อไปเชิญคุณคัทริยา อธิบายต่อ
ต่อไปเนี่ยเจ้าเป็นแนวทางการรักษาฟันผุนะเจ้า เพราะว่า ทุกคนเขาจะต้อง มีฟันผุเกิดขึ้นนะเจ้า แต่ว่าก่อนที่ฟัน จะผุนะถึงขั้นถอนนะเจ้าเขาก็จะมี เริ่มต้นผุนะเจ้าก็จะผุจั้นเคลือบฟันนะเจ้าเคลือบฟันก็อันนี้คือเขาจะสังเกตได้ว่าฟันเขาจะเหลือง มีคราบนะเจ้าแล้วก็ รู้สึกว่าเหมือนมีคราบนมเจ้าติดอยู่อันนี้เขาก็อาจจะบ่ต้องรักษาเตื้อก็คือแปรงฟันให้สะอาดนะเจ้าแปรงฟันให้สะอาด แล้วก็ ถ้าเขาบ่ฮู้ว่าเขาจะต้องแยกจะใดเขาก็ควรจะไปคือหมอปรึกษาหมอนะเจ้าว่าฟันผิดปกติ สีเปลี่ยนไปนะเจ้า แล้วก็คุณหมอก็จะเคลือบฟลูออไรด์ให้นะเจ้า ก็หลังจากนั้นก็คงจะประมาณ6 เดือนครั้งนะเจ้าที่จะเคลือบฟลูออไรด์ให้กับฟันที่มันเริ่มจะผุนะเจ้า และทีนี้ ถ้าฟันผุจนถึงเนื้อฟันนะเจ้า ถ้าฟันผุถึงเนื้อฟันก็จะมีภาพจะอี้เนี่ยเจ้า ก็คือจะมีจุดดำๆตรงกลางฟันซี่ฟันนะเจ้า โดยเฉพาะฟันเขี้ยวฟันกรามนะเจ้าจะเห็นชัด ก็คือจะมีสีดำๆอยู่ตรงกลางนะเจ้า อันนี้คือ ผุมาถึงขั้นนี้เราก็จะรู้สึกเสียวเหมือนกันค่ะ จะรู้สึกเสียวเขาจะต้องไปอุดฟันละ นี่แหละเจ้าเป็นขั้นตอนที่ ฟันของเขาผิดปกตินะเจ้า ถ้าอุดฟันหรือว่า ครอบฟันนะเจ้า ในกรณีที่เสียเนื้อฟันไปนะเจ้า เนื้อฟันที่เรา อาจจะไปทำการอุด หลังจากนั้นก็จะทำการครอบนะเจ้า ถ้าหากเนื้อฟันเราเสียไปนัก อันนี้ก็บ่ต้องถึงกับ ถึงโพรงนะเจ้า หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าก็ถ้าผุทะลุ ในโพรงประสาทฟันนะเจ้า ถ้าผุไปถึงตั้งในถึงโพรงประสาทฟัน อันนี้เขาก็รู้สึกเจ็บปวดนะเจ้า ก็ บางคนนะเจ้าบ่ค่อยไปหาหมอฟันนะเจ้า บ่ชอบไปหาหมอฟัน ไปหาหมอฟันผัว แต่ถึงขั้นนี้นะเจ้า ก็จะคิดถึงหมอฟันนะเจ้า ก็จะ ยอมไปหาหมอ เพราะว่าเริ่มปวด เริ่มเสียว เสียวนี่คืออุดเนาะ เสียวนี่ยังไปหาอยู่ เพราะมันเสียวมันเมินทนบ่ได้ก็ไปให้หมออุดฟัน แต่ตอนนี้มันไปถึงโพรงประสาทฟันก็ ไปหาหมอนะเจ้า หมอก็ อาจจะถอนนะเจ้า ถ้ารักษาเป็นดูแล้วครอบฟันหรือรักษารากฟันบ่ได้ก็ต้องถอนทิ้งนะเจ้า ถ้าผุ อย่างที่คนเมืองเขาว่าผุขนาดหิ้งวะละนะเจ้า ควรก็ต้องถอนทิ้งอย่างเดียวนะเจ้า ก็จะบ่เหลือฟันไว้ ในการใช้ประโยชน์ได้แหมนะเจ้า เพราะฉะนั้นถ้าหากเขาเริ่มรู้สึกว่าฟันเขามีความผิดปกตินะเจ้า เขาก็ต้องควรที่จะเริ่มรักษาฟันนะเจ้า ด้วยการรักษาความสะอาดในช่องปาก แปรงฟันให้ถูกวิธี อย่างน้อย2เวลาเช้าเย็นนะเจ้า หรือเป็นไปได้ก็แปรงหลังอาหารทุกมื้อนะเจ้า แล้วก็ลดการกินหวานนะเจ้า ลดการกินหวานเนาะ แล้วก็ประเภทแป้งนะเจ้า ก็บ่ควรจะกิน แล้วควรจะกินผักผลไม้ที่อยู่มีรสหวานนะเจ้า อันนี้จะเป็นการช่วยรักษาฟันเราได้ตังหนึ่ง นะเจ้า เจ้า
2 นาที สองครั้ง คือแปรงฟันสองครั้งเจ๊ากับเย็น แล้วสุดท้ายที่2 ชั่วโมง เชื่อแน่ว่าอายุ 72 ยังบ่เคยยากเลยกำลังมันยากตอนที่คุณหมอบอก คือว่าคืออมไว้2 นาที2 ชั่วโมงอ่ะ เมื่อกี้เขาแปรงฟันเขาฟัง เสร็จแล้วก้อนขว้างเลยเนี่ยอยากที่แต่ฟลูออไรด์ยังได้ทำความสะอาดปาก ตรงนี้แหละที่เอาไปสอนลูกสอนหลานได้นะเจ้าขอขอบคุณมากนะเจ้า สองอย่างค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลุ่มฟันสวยนะคะ วันนี้ก็ เดี๋ยวขอแนะนำตัวก่อนนะเจ้า จือนิตยารักเราเจ้า อันนี้ปีไพวันสนิทสัญลักษณ์และคุณป้าบุญเนียมสาลิวาส คุณทองศรีอินทเผือกและคุณภูลศรีศรีบุญเรืองค่ะ วันนี้ หัวข้อที่ทางกลุ่มฟันสวยนะเจ้าจะได้รับก็คือเรื่อง ฟันสึกด้านบดเคี้ยว ด้านบดเคี้ยวก็คือด้านนี้นะเจ้า ไหนนี่เนาะ เจ้า อันนี้ค่ะด้านบนเจ้า แล้วก็สาเหตุที่ทำ ลักษณะก่อนเนาะลักษณะที่ฟันบดเคี้ยวที่ทำให้มัน สึกอย่างเงี้ยก็คือผิวมันจะมาเนียนผิวมันจะเป็นขรุขระเหมือนหลุมบ่อเหมือนถนนนี่นะเจ้าสาเหตุก็เกิดจากเฮากินกระดูกของแข็ง ของเปรี้ยวนะเจ้าที่เฮาสาเหตุหลักเลยนะเจ้าที่ทำให้ฟันบดเคี้ยวเฮา พังเร็วหรือผุเร็วนะเจ้า เดี๋ยวพี่อู้ต่อนะเจ้า
เจ้าก็ขออธิบายเพิ่มเติมจากน้องนิดเนาะเพราะว่าผิวของฟันเฮาเนี่ยเจ้าจะมีสามชั้นเนาะก็เหมือนแต่กี้คุณหมออธิบายให้ฟังว่าเหมือนผิวหนังเขาเนี่ย ชั้นบนสุดนี่คือผิวหนังเนาะคือเปิ้นฮ้องว่าชั้นเคลือบฟันนะเจ้า ถ้าสมมติถ้าเอาผิวอันหนังออกเนาะเอาถลกหนังออกเนาะจะเหลือตั้งในนี่ก็คือเป็น ไอ้ชั้นเนื้อฟันนะเจ้า ถัดจากเนื้อฟันเข้าไปก็เป็น ไอ้โพรงประสาทนะเจ้าเพราะฉะนั้นไอ้ตัว ที่มันซึกนะเจ้าที่ด้านบดเคี้ยวเนี่ยที่เหมือนที่ตั้งน้องนิดอธิบายให้ฟังนะเจ้าว่ามันเกิดจากการกินของแข็งเนาะแล้วก็ของเปรี้ยวนะเจ้า วิธีการแก้ไขก็คือว่าถ้าสมมติว่ามันลักษณะที่มัน จะเนี้ยบางทีมันอาจจะชั้นบนเขาเนี่ยมันเป็นหลุมเป็นบ่อนะเจ้าวิธีเลี่ยงก็คือ เลี่ยงของแข็งแล้วก็ ของเปรี้ยวนะเจ้าแล้วก็การรักษาก็คือถ้าสมมุติว่ามันบ่ลึกนักนะเจ้าอยู่ชั้นเคลือบฟันเนี่ยเขาก็อาจจะรักษาด้วยการป้องกันนะเจ้าป้องกันด้วยการทำความสะอาดแล้วก็เลี่ยงนะเจ้าเลี่ยงของแข็งของเปรี้ยวนะเจ้าแต่ถ้ามันเข้าไปถึงชั้นเนื้อฟันนะเจ้า เนื้อฟันถ้าสมมุติว่า มันบ่ลึกนักนะเจ้าถ้ามันบ่ลึกนักเขาก็ใช้วิธีรักษาด้วยการทำความสะอาดนะเจ้าแล้วก็หลีกเลี่ยง เหมือนข้อที่หนึ่งนะเจ้าแต่ถ้าสมมติว่ามันเข้าไปลึกนักนะเจ้าเขาอาจจะ ถึงขั้นที่ว่าเขาจะอุดนะเจ้าทีนี้เขาจะอุดนะเจ้าแต่ถ้าสมมติว่ามันลึกเข้าไปถึงโพรงประสาทนี่ก็จะมีวิธี การรักษาก็คือว่า
อาจจะใช้วิธีครอบฟันเนาะใช้วิธีที่ว่าเฮาใช้วิธี อุดแล้วก็ครอบฟันนะเจ้า
ถ้าต้องการรักษารากฟันไว้
อันนี้ เจ้าเฮาจะตรงถึงเส้นประสาทนะเจ้าแต่ถ้าสมมติว่าเฮาไปอยากจะเก็บรักษามันไว้เฮาก็ถอนทิ้งนะเจ้าอันนี้ถ้าสมมติเฮาเก็บไว้นะมันจะเกิดทำให้เฮาปวดฟันหรือว่าเกิดการอักเสบขึ้นได้นะเจ้าอันนี้ ขอเพิ่มเติมนะฮะการวิธีการรักษาอันชั้นที่ว่า บดเคี้ยวอาหารนะเจ้าอันนี้นะคะ
ลืมค่ะ ก่อนอื่นขอแนะนำสมาชิกในกลุ่มก่อนนะคะดิฉันนางรัตนานามมูลค่ะแล้วก็คุณสิรินีสมบัติ คุณสุรีเยาวกุลอยู่ทางไหนเอ่ย คุณนาตยาศรีวิชัยชื่อใครยกมือขึ้นด้วย คุณทองเพียรพวงทรัพย์ แล้วก็คุณลิวาสุปริยศิลป์ ค่ะ ท่านที่จะมานำเสนอในวันนี้นะคะคือคุณสิรินีสมบัติค่ะเชิญค่ะ
เดี๋ยวจะลืมเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า อันนี้เป็นกลุ่ม บรรยายกลุ่มที่สองนะเจ้า จะมาอู้เกี่ยวกับเรื่องโรคปริทันเนาะ
ค่ะปริทันอักเสบ
ปริทันอักเสบนะเจ้า หรือโรคเหงือกอักเสบนะเจ้าโรคฟันอักเสบนะเจ้า อู้ผิดอู้ถูกขี้ลืม
ไม่เป็นไร
<laughs> หรือเพิ่นบอกว่าลำมันล่านะเจ้า จะสังเกตว่าเมื่อตะก้อนนะเจ้าเคยไปหาหมอแล้วบอกว่า เวลาเขานอนรับในคืนเนี่ยเขาแปรงฟันก่อนนอนเนาะแล้วจะได้วันตื่นเจ้ามาต้องมาแปรงฟันแหมทั้งๆที่เขาบ่ได้เคี่ยวอันอย่างเลย ในปากเขาก็มันจะได้สกปรกอีกนะเจ้า และที่นี่หมอเปิ้นบอกว่าได้เปิ้นบอกว่ามีน้ำลายและมีเชื้อแบคทีเรียในปากเขาเขาจะต้องแปรงฟันตอนเจ้านะเจ้า แล้วที่นี่ตัวนี้ก็คือสาเหตุหนึ่งเนี่ยนะเจ้า สาเหตุหนึ่งที่ยากให้เขาเป็นโรคปริทันอักเสบนะเจ้า มันจะยากให้เขาเป็น เปิ้นฮ้องว่าเป็นหินปูนนะเจ้า เป็นหินปูนมาเกาะอู้ก็จะคิด <laughs> ฝังอู้กว่าเปิ้นรู้ เดี๋ยวจะลืม เดี๋ยวจะลืม เจ้ามันจะเป็นหินปูนเกาะตีคอฟันเขาตีฟันเขานี่ก่อนนะเจ้าตีรอบๆฟันเขาเนี่ย แล้วที่นี่เขากินอย่างไปแล้วเขาแปรงฟันแบบสะอาดต่อนะเจ้า มันก็จะเป็นสะสมขึ้นมา แล้วก็จะยากให้เป็นหินปูนนักขึ้นนักขึ้น เมื่อหินปูนนักขึ้นปุ๊บ ตีเปิ้นฮ้องว่าเหงือกอักเสบนะเจ้า เหงือกอักเสบพอเหงือกอักเสบปุ๊บวิธีแก้ไขก็คือต้องไปขูดหินปูนนะเจ้า แต่ถ้าเราไปขูดหินปูนปล่อยมันนั่นแหละจ้างมันเตอะจ้างมันเตอะอีน่ะเจ้าเขาจึงชอบอุ้ยเนาะง่ายง่ายจ้างมันเตอะนั่นเนาะอันอย่างก็จ้างมันเตอะเป็นก็จ้างมันบ่เป็นก็จ้างมัน แปรงฟันเอาอีน่ะเจ้า และที่สุดมา
ที่สุดมาปุ๊บหินปูนก็นักขึ้นนักขึ้นเคี่ยวขอนนะเจ้ากันนี่เคี่ยวขอนพอเคี่ยวขอนปุ๊บเนี่ยมันก็จะยากให้เฮาเนี่ยเจ็บเคี้ยวเนาะเปิ้นเฮาว่าเจ็บเคี้ยวเคี้ยวขอนถ้าที่สุดมาเคี้ยวขอน อ๋อ เคี้ยวว่าวเหียจ้อย <laughs> กลายเป็นคนเคี้ยวว่าวเหียจ้อยเนาะทีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเปิ้นก็เลยบอกว่าเมื่อเป็นลักษณะนี้เขาจะต้องไปขูดหินปูนทุก6 เดือน ถ้าบ่ทุก6 เดือนปีหนึ่งก็ไปก็ได้เนาะคิดว่าคงจะเป็นสิ่งที่ช่วยเขาได้ และสิ่งที่ช่วยแหมอันหนึ่งก็คือการแปรงฟันเหมือนกับตะเกียนะเจ้าของกลุ่มตะเกียเพิ่นว่าเขาต้องแปรงฟันให้สะอาดแล้วก็ต้องไปเกลารากฟัน เอ๊ะเกลารากฟันนี่ก็ยังบ่เคยยากกำเตือนนะเจ้าว่ามันเป็นจะใดเดี๋ยวก็คุณหมอจะอธิบายให้ฟังเหมือนกันนะเจ้า นี่คือวิธีแก้ไขนะเจ้า ขอบคุณเจ้า เก็บละ <laughs> ส่วนนี้
เก่งมากเลยนะครับ เดี๋ยวหมอเสริมอย่างน้อย
ขอเชิญ คุณนิพาพรแนะนำก่อนเลยนะคะ
คอฟันสึกลักษณะที่พบคือคอฟัน มันจะสึกตรงคอฟันก็คือฟันที่ชิดกับเหงือก นี่คือคอฟันสึกและมีอาการเสียวฟัน สาเหตุที่คอฟันสึกเพราะว่าอันที่หนึ่งคือ วางขนแปรงผิดวิธีก็คือวางแนวนอนตั้งฉาก สองคือแปรงฟันแรงเกินไป สามใช้ขนแปรงที่แข็งก็ทำให้คอฟันสึกได้ค่ะ เรามาดูแนวทางการรักษาจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ
เดี๋ยวก่อนพี่บอกก่อน อันนี้คือ ลักษณะ
ก็คือลักษณะของคอฟันสึกคือฟันที่ชิดกับเหงือกเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
เป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้นะคะ อันนี้ เป็นแบบนี้
ค่ะ
แนวทางป้องกันนะคะ แนวทางป้องกัน คอฟันสึกก็คือ เมื่อกี้บอกว่าการวางขนแปรงไม่ถูกวิธี ตอนนี้ก็คือแนวทางก็คือแปรงขนแปรงฟัน ไม่ ให้เอียงประมาณ 45 องศานะคะตอนแรกที่เราเคยชินก็คือการแปรงแบบตรงๆกดลงไปใช่ไหมคะ ตั้งฉาก ถ้าการแปรง 45 องศาเนี่ยเป็นการ ช่วยแปรงให้มันเข้าไปในซอกฟันนะคะ ซอกฟันไปด้วย เมื่อก่อนเราแปรงเฉยๆนะมันทำให้ข้าง เขาเรียกว่าอะไร ฟันข้างบนนะคะ ด้านบนเนื้อฟันก็จะสึกได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราแนวทางที่ป้องกันก็ที่ถูกต้องก็คือแปรงฟันโดยการ วาง แนว วางขนแปรงให้ได้ 45 องศา แล้วก็ การแปรงฟันก็ไม่กดแรงเกินไป
เปล่า มีแปรงฟันตรงนั้นก่อน
นะคะ กดแรงเกินไปก็
แปรงฟันที่ในถุงอ่ะ
ทำให้
มีก่อน
บางทีมันเลือดออกได้นะคะ
ถ้าเอา วางขนแปรง ตั้งฉากเนี่ยมันจะทำให้คอฟันตรงเนี้ยมันสึกเป็นรูปยิ้มเนี่ยเนาะคอฟันสึกก็คือฟันที่สึกตรงที่ติดเหงือกลักษณะเป็นรูปยิ้มเนาะนะครับ ซึ่ง ถ้าแปรงเอียงมันก็จะกินเนื้อฟันเป็นฟันสึกได้ เพราะฉะนั้นต้องแปรง แบบเอียงเนี่ยจากเจอี้นะให้เป็นเจอี้ เนาะ วิธีการก็คือเอาข้างๆแปรงเนี่ย ข้างๆข้างผลแปรงเนี่ยนะ แนบข้างฟันก่อน ข้างแปรงแนบข้างฟัน แล้วก็จากนั้นเอียง 45 เอียงเล็กน้อย นะครับ หลังจากนั้นก็ขยับ 5 ถึง 10 ครั้งเนาะ นะครับปัดขึ้น โอเคก็ครับ แต่ละซี่ ซี่หนึ่งก็คือประมาณ 5 ถึง 10 ครั้งเนี่ยหนึ่งอันนี้หมอเขย่าข้อมือไปได้นะหมอจีจี้นะ คือหมอสั่นข้อมือไปได้เนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าปัดขึ้นนี่เนาะ ก็คือข้างแปรงนะครับ ข้างแปรงเนี่ยนะแนบข้างฟัน นี่คือข้างฟันเนาะ แล้วก็เอียง 45 องศา เอียงน้อยหนึ่งเนาะ แล้วก็ถูไปถูมา 5 ถึง 10 ครั้งนะครับ ปัดขึ้นนี่เนาะประมาณนี้วนไปเรื่อยๆนะครับโอเคสุดยอดนะครับ
อันนี้คุณหมอมืออาชีพเนาะ
ครับ
เขามาเนี่ยอีเนี่ยแบบพู
ครับเดี๋ยวเขาลองแต้ๆกันเนาะแต่ว่าโอ้แต่แค่นี้แบบอธิบายแบบนี้
ค่ะ แนวทางรักษาอีกอันหนึ่งนะคะแนวทางรักษาก็คือเหมือนกับรักษาโรคฟันผุนะคะก็คือการ
สุดยอดนะครับ
อุดนะคะอุดคอฟันการอุดคอฟันทำไมบางคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมมันอุดได้เหรออุดได้ค่ะแต่เราต้องใช้วัสดุ เป็นสี ใกล้เคียงสีที่เป็นแบบเดียวกับฟันคือสีขาวนะคะแล้วอันนี้คืออุดแล้วอันนี้หลัง อันนี้คือยังไม่ได้อุดนะคะอันนี้อุดแล้วนะคะเป็นเนื้อเดียวกับสีของฟันค่ะ นะคะวิธีรักษาก็คือการอุด คอฟันแค่นั้นเองนะคะ
วิดีโอนะ
แรกเลยเนาะ ก็ รู้สึกว่า ระหว่างตีแปรงฟัน ฟันแห้งกับฟันเปียกที่เราเคยฟันแปรงผู้เตือ วันนี้รู้สึกว่ามันแปรงแล้วมันเย็น
สี่มือซ้าย
มันเย็นสาแล้วก็ มันรู้สึกว่าเหมือนกับ แปรง แปรงได้สะอาดกว่าตี้เฮาเกยแปรงตี้มันมีน้ำผสมอ่ะ มันได้ยาสีฟันเต็มที่เลยอี้นะเจ้า มันได้เต็มที่เต็มอันนี้เลย แล้วมันก็เข้าไปในซอกฟันเฮา แล้วเหงือกเฮารู้สึก ความรู้สึกมันเย็น มันเย็นเหมือนกับมันสะอาดอยู่ในนี่นะ มันเย็นกว่าตี้กูเตื้ออี้นะ มันเย็นซ่า แล้วก็ ดูดีกว่าทุกครั้งอี้นะเจ้า ดูเข้มข้นกว่าอี้นะเจ้า ความรู้สึกก็เป๋นจะเอี้ยเจ้า ขอบคุณเจ้า
คือที่ผ่านมาเราจะได้ยินคุณหมอหรือคนอื่นเพิ่นบอกว่า คือแปรงฟันแห้งอีน่ะเจ้า เอ๊ะ มันจะดีจะได้อย่างจะได้เฮาก็ อยากทำพ่องบ่อยากทำพ่อง เฮามาลองทำแรกๆนะเจ้า มันจะรู้สึกว่าบ่คุ้นเคยนะเจ้า มันจะฝืดๆเจ้า <laughs> มันบ่คล่องเหมือนเฮาใส่น้ำตัวนี้นะเจ้า มันแล้วก็สักกำนี่มันจะเหมือนว่าเฮามีน้ำลายเฮาออก มันก็จะดีขึ้น ดีขึ้นแล้วเราก็จะแปรงได้คล่องขึ้นเจ้า แล้วรู้สึกว่ามันเหมือนคุณครูโจ๊กว่ามันก็จะเย็น แล้วมันทำเหมือนว่าเฮาอะสะอาด ฟันเราจะลื่นเจ้า ฟันจะลื่นและสะอาด ความรู้สึกที่เฮาว่าบ่อยากแปรงแห้งๆอยู่ในความรู้สึก อยากแปรงแห้งๆนักละเจ้าสะอาดดีเจ้า
ยาสีฟัน
แม่นเจ้า
ฟลูออไรด์มันยังเย็น
เจ้า
เพราะว่าเฮาบ้วน